กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ วันนี้เราจะมาแหกคุกนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับ เอาเราอยู่ในคุกว่าเราจะออกไปยังไงเดี๋ยว เปิดเดี๋ยวเสียงมันดังเกินนะครับ แล้วก็ เปิดตัวช่วยอะไรเนี่ย เปิด หุ้ย ด้านในมีประตูทางเข้าไปด้วยเข้าไปเลย เลเวล1มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง โอเคมาโอ้ โหน้ำเสียครับ อิสตัวนี้ เป็นอิดมันนะครับ โอ้มา โอเคครับให้เราดูข้ามไปที่ตรงนี้โอเค ก็จะมาดูกันนะครับ โอเคนะฮะซึ่งไอ้รุ้นก็ดูผ่านมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะฮะ โอเค ห้ามชน อุ้ย โอ้โห ตายครับทุกคน อยากอยู่นะฮะอยากอยู่ โอ้โหไอ้ดำแล้วก็ เหยียบท่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวขอใช้เวลา โดดก่อนนะครับ โอ้ ไปมา โดดข้ามมาได้ครับทุกคนมา โอเค รู้สึกว่าเราก็จะผ่านมาได้แล้วนะครับ ไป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  เอาเลยไปเลยโอ้โห โดดโดดโดดโอเค โอ้น้ำตรงนี้เหยียบได้ โอเคครับ โอ้โดดขึ้นไปเลยอ้าว โดด มา ปึ๊บ เลเวล2ครับ โอ้เลเซอร์ไปทุกคน โดดปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้โห โอ้ โย่มาเลเซอร์ตรงนี้โอ้โอ้โอ้เมาส์พังครับ <laughs> เช็คก็เดินไป มา เมาส์ผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับอ๋อขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า เมาส์เสียสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำมันไดเกียวนะอ้าว ทำไมมันหันเร็ววะ เราต้องหันแบบ ช้าๆนะครับ แต่แมปยิงปืนนี่ต้องหันเร็วนะคะทุกคน อ๋อโดดไม่ข้าม ไอโรนโดดไม่ข้ามครับทุกคน โอ้เออ เออ หลอดได้ รอเพื่อนกันครับ มาโอเค รอเพื่อนเลยนะ โอ้ โดดดีๆไม่เป็นนะครับ เอ้าเพื่อนทิ้งเราแล้ว นี่ครับกระตุกนะครับ สุดเด็กโทษทั้งคู่เลย รอเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวผม เอ้า มาเพื่อนมา เร็วสู้ๆสู้ๆนะ สู้ๆนะครับเพื่อน สู้นะสู้นะ อ๋อ โอเคครับเพื่อนก็จะมาได้นะครับโอเค แล้วก็ไปสู่อิสรภาพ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  โอเค อยู่ไหนวะ โอเค โอ้ ขึ้นมาได้แล้ว ไอ้นี่ อ๋อ ต้องมาทำลายพัดลมเจ้าตัวนี้โอเค โอ้ โอ้ระเบิดแบบนี้เลย โอ้โหเสียง ระเบิดแบบนี้เลย โอ้ โอ้ มีคนแหกคุกมีคนแหกคุก ฮึ ชิบหายเลย ไอ้โอ้ ไปทางนู้นเหรอ เดี๋ยวเราประตูเปิดแล้ว ตำรวจได้รู้ไปไปไปรีบไป โอ้ มามามาแหกคุกกันไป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  นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะแหกคุกเอาเหยียบอาหารเลย ไปเพื่อน โอเคนะครับแล้วก็พยายามจะช่วยเพื่อนนะครับ โอเคนะฮะเราก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับ เหยียบถาดอาหารเลยนะครับแล้วก็มาเซฟนะครับแล้วก็ดูดไปเลยครับ <laughs> มาถึงก็ไม่ผ่านแล้วครับ อ๋อจริงแหละ เอาละครับ เอาละครับ มา ตึงอย่าให้ตึง ไม่ได้ยอมพี่หรอกหนู พี่ปลากวมเยอะ เอื้อ แล้วก็ไปบอกเพื่อนเยอะนะครับแล้วก็ดูข้ามของเราด้วยนะ เก็บไว้ครับเก็บไป โอเคไปทางนี้โอเคครับ ไปเลยไป ตอนที่ตำรวจจะมาไล่เฮ้ยกล้องวงจรกล้องวงจร ดูไป โอเคครับ โอ้ มา เอาเรื่องครับ โอ้ มีทั้งยานอวกาศแฮะ โอ้ ไปไปครับ โอเคยานอวกาศนี้เหรอ โอ้ เป็นสิ่งที่ nice โอเค bye bye นะโลกนี้ เฮ้ยถึงเวลาไปโลกใหม่แล้ว bye bye เจอกัน โอ้โห ออกจากโลกไปแล้วครับทุกคน โอ้โห โอ้ ยานตก โอ้มาทั้งยานอวกาศตรงนี้ โอเคครับ เราโดดตรงนี้เหรอ โดดตรงนี้ไป ตรงนี้ดี โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห ดวงจันทร์นะครับ หรือเชก็มาดวงจันทร์ครับ แหกคุกดีๆ มาดวงจันทร์ได้ไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเชก็มาดวงจันทร์ <laughs> มาตรงนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวเชก็เหยียบนะ มันอยู่เฉยๆของมัน แล้วก็ไปเหยียบมัน โอเค โดดเอ้ยเกือบตาย เอ้ย ฐานทัพอะไรวะ โอ้ด้านนั้นเป็นแคปซูล ขึ้นไปเหรอ โอ้ที่ teleport โอ้ กลับมาที่คุกเหมือนเดิม โอ้อย่าโดน กับระเบิดเลย โอ้โกกาโกลา ดูเช็คไกลครับ เดี๋ยวโกกาโกลากินให้หมดก่อน ไม่ต้องย้องมากแล้วครับ เดี๋ยวผมขอโดด ดูข้ามยากไปนะครับ โอ้ยเกือบตาย โอ้ต้องเข้าห้องน้ำนี่เหรอ โอเค มีทั้งทิชชู่ ครับ โอเค มา เก็บโครงกระดูกไป มาใต้ มาที่มาโอเค โอ้โหมา แหกคุกนี้ เพื่อจะหนีผู้คุมอันโหดร้าย เอ้ย ไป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  มา รอ โอเค นาย ไหนไหนไม่ออกมาสักที รอนานแล้วเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว ไป โอเค แพ้ ไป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  มาแล้ว โอ้ โอเค ห้ามโดนไฟเจ้าตัวนี้เหรอ ห้ามโดนไฟเดี๋ยวเราจะโดนจับ โอเค อีซี่ไงได้ มีฮอด้วย โอเค เรารีบมาก อ๋อ โอเค ไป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  ไปแล้วอันพอ ไปแล้ว ไว้เจอกัน เอ้า พอตก ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ไม่นะ ตำรวจมาแล้วเราต้อง ผมได้ยินเสียงรถตำรวจมา รีบไป โอ้โหไม่ตาย รีบไปตำรวจอย่างเร็วด่วน โอ้ ไม่ ตำรวจเขาจะจับเรา ตรงนี้ให้ได้เลย ไปไปไป โอเค มามามา ดุดดุดอุ้ย ทุกคน มาแล้วกำลังลงไป ไปครับ ค่อยลงไป มามามา เอ้า เดินบักเร็ว ปั๊บ โอ้โห ดูเข้าหลุมแบบปลอดภัย มาที่ใต้ดินครับ มาที่ใต้ดิน ไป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  ต้องรีบกลับบ้านเพื่อไปหาลูกเมียของข้า ไป ไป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  มาแล้วครับ ไม่นะ โอ้โห ตำรวจครับ ตำรวจมา โอ้โห โดนจับอีกรอบนึงทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้องขังเปิด โอเคเพื่อน ไม่ได้แล้วรอบนี้เราต้องไปรีบแหกคุกนี้กัน อะไรเนี่ย หาคีย์การ์ด โอ้นี่ไอ้แฉลง ขอบคุณมากเพื่อน ยังไงวะ โอ้ ตรงนี้เหรอ มางัดที่ชักโครกมา ไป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  นี่เหรอ เรามาที่ ห้องกรงใหญ่ เป็นท่อนี้เหรอโอเคไม่มีปัญหา มา อู้ท่ออันบักใหญ่เลย โอเค เพื่อนขอบคุณมาก โอ้โห โอเครอดแล้ว รอดแต่ไงไม่รู้ ไอ้ รีบโดด คน ไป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  โอ้รอดแล้ว โอ้ตรงนี้เลเซอร์ไป โดดโดด เราคนเทพ ไป ถังเคมี ต้องให้รอดจากคุกนี้ <coughs> มา พร้อมแล้ว เพื่อนๆ ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่เหยียบที่ทางสารเคมี ไม่รู้ว่าทางสารเคมีอะไรนะครับ ชิบหายแล้วจะไปยังไง ไปยังไงวะเนี่ย โอ้ทางนี้มันไปไม่ได้ โอ้โหทางนี้ครับ โอ้ห้องประหาร โอ้ยมา หนูมา ไปเลยโอ้ มาเทคนิค ตึงก๊อตของเรา ทางนี้ เฮ้ยเกือบตายเมื่อกี้ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมเกือบตาย มาต่อครับ ไป เกือบตาย เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านสักทีวะเนี่ยโอ้ย รู้เหนื่อย เหนื่อยกับคุกนี้ โอ้โห เดี๋ยวขอข้ามฝั่งนี้ก่อนนะครับทุกคน โอ้โห ยากมากครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมขอใช้เวลากับผ่านทางนี้ก่อนนะครับ โอเคนะฮะ โอ้ตอนนี้ผมกว่าจะผ่านด่านนี้ได้ก็ยากเป็นพอสมควรเลยครับโอ้โห ไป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  สู่อิสรภาพกัน อุ้ยมา อะไรเนี่ย ให้เราทำอะไรเหรอ เราก็ที่ต้องมีเบาะแสอะไรสักอย่าง โอ้ตรงนี้โอเค มา โอ้โหทุกคนครับ มา แหกยากมากใช่ไหม หาดีวะ มา แหกยากขนาดนี้เหรอ เอ้ย ยากตรงไหนวะฮะ ว้าย โอเค ประตู มันยากมากอ๋อ เอ้ยอ้าว ตาย โดดดีๆ โดดดีๆมาเอาไงล่ะเอาไงล่ะมา อุ้ยจะตายพี่น้อง มาตาย <coughs> ทำอะไรก็ทำมันที่นะอเมริชันเต็มหลายด่านมาก เฮ้ย สู่อิสรภาพโอ้ ออกมาได้สักทีไอ้คุกบ้านนี่ โอเค โอ้ ไป หวังว่าคงได้กลับบ้านดีๆนะ โอ้ รอดแล้วครับทุกคน กลับบ้านแล้ว โอ้ เย่ จบสักที ผมเหนื่อยมากนะทุกคน โอเค โอ้49ด่านเลย โอเค ครับผม โอ้ยผ่านแล้วครับทุกคนได้ผ่านแล้วผ่านแล้ว โอเคนะครับถ้าเอาติดเดี๋ยวออกไปด้านนอกก่อน โอเคนะครับ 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 มา ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อ ติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ